วันนี้เป็นการประชุมเสวนาเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลนะครับ ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนก็เป็นในส่วนของ จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ที่จังหวัดสตูลนะครับ ก็จะมีสมาชิกวุฒิสภา อยู่ สิบเอ็ด ท่านที่เป็นผู้แทนของส่วนใหญ่ ซึ่งก็ไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ ที่จังหวัดสตูลเนี่ยมีการจัดเสวนาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคมนะครับ แล้วก็ผู้แทนทุกภาคส่วนเนี่ยได้มาพร้อมกันในวันนี้นะครับ ได้มีการพูดคุยกันได้ทราบถึงการพัฒนาของทางจังหวัดสตูลนะครับ ที่สำคัญก็คือภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับ ทางสมาชิกวุฒิสภาที่เป็นผู้แทนที่ลงมาในพื้นที่ในวันนี้ก็ได้รับทราบ แล้วก็ได้มีการเสวนากันในเรื่องดังกล่าวนะครับ มีผู้แทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการที่จะ มาปรึกษาหารือกันนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างไรให้ มีโอกาสที่จะเกิดความสมบูรณ์หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่สตูลเนี่ยมี มีสังคมวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง มีแผนที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้จากผลกระทบดังกล่าวก็ได้ข้อคิดเห็นในการที่จะเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินการในศักยภาพต่างๆนะครับ มีจุดเด่นจุดแข็งอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ในการที่จะบริหารจัดการอย่างไร เกิดความร่วมมืออย่างไรในการที่จะดำเนินการให้ ให้เกิดประสิทธิภาพมากกว่าเดิม แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทางสมาชิกวุฒิสภาเองก็ได้ร่วมให้ข้อคิดเห็นนะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจุดเด่นเป็นรายได้หลักร่วมกับทางภาคเกษตรกรรมของในพื้นที่นะครับ ทางความร่วมมือเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดจากผลกระทบเรื่องโควิดเนี่ยมันทำให้เกิดการ ทำให้หยุดชะงักไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง นักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ลดลง แต่ผม ฟังจากที่ประชุมแล้วเชื่อว่าต่อไปนี้ในพื้นที่ก็จะดีขึ้นโดยลำดับนะครับ จากการประชุมร่วมกันเนี่ยก็จะมีข้อคิดเห็นมีแผนงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับ หรือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือทรัพยากรธรรมชาติที่มีจุดเด่นนะครับ เช่นอุทยานธรณีโลก หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอันซีนของประเทศไทยนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยจะ ดีขึ้นโดยลำดับนะครับ อันนี้ก็เกิดจากความร่วมมือที่ได้มาพบกันและก็เสวนากันในวันนี้ครับ